สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rox วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆสำหรับ Knight เนาะ น่าจะสาย Lord Knight ขึ้นน่ะ มาเดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันว่าวิธีแบบจะทำภารกิจไวๆคือทำยังไงบ้าง ปกติอย่างนี้มันจะมีอยู่สองวิธีเท่าที่ผมคิดออกนะ อย่างแรกดูว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน Desert Green ใช่ไหม แล้วก็หาแล้วก็ warp ไป อันนี้คือไวสุดแล้วนะ เราหาว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วอยู่ตรงนี้ปะ ยังไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง อ๋อ อันนี้ผมหาไม่เจอ ลองเอาเป็น quest ที่หาเจอแล้วกัน อย่าง พอนเทล่า เซาเกตใช่ไหม อยู่นี่เราวับไป นี่ไง อันนี้คือวิธีที่เร็วที่สุดเนาะ แต่มันจะติด cooldown ประมาณ สิบ นาทีมั่ง เนี่ย มันจะ cooldown ประมาณ สิบ นาที ซึ่งเราไม่สามารถ warp ได้ต่อเนื่องไง เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีที่แบบทำให้เราทำ quest ไวๆ วิธีที่สองทำยังไงมาดูกัน แล้วกด quest ปุ๊บ แล้วของ Lord Knight จะเห็นไหม Berserk กดไปเลย แล้วดูมันวิ่ง มาดูผลของ skill กัน skill Berserker เห็นไหม มันจะเพิ่ม move speed ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะเปลืองยาหน่อยนะ แต่ยามันขวดเราไม่เท่าไหร่หรอก ไอยาฟ้า มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ไอ้ที่นี้นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบว่าใครรู้แล้วบ้าง คือบางทีแบบผมกดๆอยู่แล้วมัน เอ้ย Berserk มันก็เร็วขึ้นนี่หว่า เลยลองกดเล่นๆดู แล้วก็ <laughs> ช่วงนี้ก็ทำบ่อยแล้วนะ เริ่มทำจนติดละ เห็นไหมวิ่งโคตรเร็วเลย เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้ว skill มันวนแบบรอแค่ ห้าวิ สิบวิ ก็กดได้ต่อ เห็นไหมกดเด็กละ แล้วดูมันวิ่งดิ อย่างเร็วอะ เพราะว่ามันโกงนะสำหรับอาชีพ Knight อะ ใครเป็น Knight แล้วก็เป็น Lord Knight ก็สามารถลองได้นะ ใครเล่นอาชีพ Knight ที่เป็น Lord Knight นะ ไม่ใช่ Knight ที่เป็นไอ้ class Knight นะ ผมพูดผิด สำหรับเทคนิคดีๆวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย